โอ้ยอะไรออกมาอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ย อะไรออกมาถัง อะไรออกมาถัง เต็มเลย ครับสวัสดีทุกท่านครับผมยามบ่ายครับแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านครับผม นะครับก็ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับเข้ามารับชมและให้กำลังใจครับผมยินดีต้อนรับแม่แม่พ่อพ่อทุกท่าน เป็นกำลังใจอยู่ครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมให้กำลังใจ ในยามบ่ายนะครับขอบคุณนะครับแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับสวัสดีนะครับสี่ท่านครับผม นะครับขออนุญาตนะครับแม่แม่ครับผมนะครับบกพร่องนะครับอีกนิดหนึ่งครับนะครับเดี๋ยวเปิดใหม่ครับผม ขอบคุณนะครับท่านแม่นะครับมาให้กำลังใจในยามบ่ายครับ วันนี้ก็มาดูนะครับทั้งถังเนาะ <laughs> นะครับเต็มเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวนะครับมาใหม่ครับผมแป๊บเดียวนะครับมาใหม่นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ